พ่อจ๋าอยู่กับอีหล่าน้อย ไทเฮามักสิชอบ ไทเฮามักอยู่แล้ว เวลาเห็นภาพที่พ่อจ๋าอยู่กับอีหล่าน้อย แม้นจะไม่ได้เบิ่งตอนคอนเสิร์ต บ่ได้อยู่นำกันแค่ตอนคอนเสิร์ตพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนสคริปต์ใหม่แค่ตอนคอนเสิร์ต แต่ตอนอื่นอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเต้ยลา บ่ว่าสิเป็นช่วงลำ เพิ่นก็สิกอดเอากันอยู่ตลอดแหละ เพิ่นก็สิออกจากมุกมา เพิ่นก็สิเล่นกันตลอด แต่ครั้งนี้เป็นภาพที่อบอุ่น ฟังเสียงพ่อจ๋า ฟังจากเสียงพ่อจ๋า และอากาศน่าสิหนาวพี่น้องคะ ด้วยความอบอุ่น เต้าอบอุ่น และพ่อจ๋าคือเต้าอบอุ่น เสื้อตอนหนึ่งพ่อจ๋ายังใส่อยู่นะคะ อีหล่าบ่มีเสื้อกันหนาว <coughs> พ่อจ๋ามีภาพนั่งกินข้าวโดยมีเสื้อกันหนาว แต่พอมาเป็นคลิปตอนอีหล่าลงมากินอาหาร ตอนดึก ไปกินงานวันเกิด คุณย่าคือว่าวนไปวนมาบัด ไปกินวันเกิดน้องเบค ตอนนั่งกินมีภาพถ่าย คือกำลังนั่งกินกันอยู่ แต่มาช่วงดึกอีหล่าอยากกินโจ๊ก อีหล่าหิว พ่อจ๋าสามารถตื่นพาลูกมากินโจ๊กกลางดึกดึกได้พี่น้องค่ะ และก็น้ำเสียงที่พ่อจ๋าเว้ากับอีหล่า เว้าเรื่องโจ๊กเรื่องหยัง และที่สำคัญคือถอดเสื้อกันหนาวคาคิงให้ลูกใส่ ตรงนี้แหละมันเป็นความเสียสละ พ่อจ๋า เฮาสิเห็นบ่อยๆแหละ บนเวทีเมื่อก่อนก็เห็นพ่อจ๋าถอดเสื้อให้อีหล่าเมื่อลูกหนาว พ่อจ๋าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด ถ้าบางครั้งก็เอาเสื่อมาโอบกอดเอาลูก พ่อจ๋าคือเป็นเต้าอบอุ่นอยู่แล้ว แต่ที่แน่ๆคือคุณย่าชอบน้ำเสียงที่พ่อจ๋าพูดกับลูก แล้วถามลูกว่า แซ่บบ่ ต้องกินกันกับตีนไก่มันจั่งสิอร่อย พี่ลีโอคือกัน เพิ่นฮักขนาดไหน เอาพี่ลีโอ น้องเอาไข่มา พี่ให้ น้องก็เป็นเด็ก น้องก็คือน้อง น้องหล่านะ อยากได้หยังก็เอาของอ้ายมา ขอเลย พี่ก็ให้ เบิ่งน้ำใจของพ่อจ๋ากับพี่ลีโอแล้วอบอุ่นกับน้องมาก อย่าลืมว่าเพิ่นมาจากต่างครอบครัวเด้อพี่น้อง แต่มาเป็นคนฮักกัน คนมาโคจรมาพ้อกันกลางทาง เป็นหยังจั่งฮักขนาดนี้ เอา รักเลยแหละ ฟังน้ำเสียงพ่อจ๋าจะห่วงลูกสาวมากเลย ถอดเสื้อคาคิงหนาวๆ พ่อจ๋าสามารถเอาเสื้อให้ลูกใส่ได้ เสื้อพ่อเห็นแล้วล่ะ แปลว่าเป็นเสื้อพ่อจ๋า แล้วพี่เต้าลีโอเหมือนกัน อีหล่ากินโจ๊ก พี่ลีโอกินต้มเส้น ของพี่ลีโอจะมีซี่โครง อีหล่าก็ขอ ขอหน่อยได้ไหม อีหล่ามีไข่อยู่แล้ว เอาไข่พี่ลีโอได้ไหม พ่อจ๋าบอกพ่อจ๋าจะสั่งเพิ่มให้ เบิ่งความเมตตา เบิ่งความ โอบอ้อมอารีความฮักที่เพิ่นมอบให้อีหล่า ความอบอุ่น อบอุ่นแน่นอน คุณย่าว่าอบอุ่นมากด้วยซ้ำไป ของอีหล่า อีหล่าสามารถขออีหยัง อีหล่าสามารถไหว้วานอะไรได้ คุณย่าเว้าบ่อยมาก เว้าบ่อยมาก อันนี้คุณย่าเป็นหยังจั่งเน้น คุณย่าบ่อยากเว้าหา ให้แม่ๆคิดเองว่าเป็นหยังคุณย่าจั่งเน้นคำนี้แท้ว่าพ่อจ๋าฮักอีหล่าคัก ฮัก บางครั้งอาจจะหลากฮักหลายคน มีครอบครัวนำ มีอันนี้นำ อันนี้เว้าวนขึ้นไปอีกแล้ว ภาพเนี่ย ฟังน้ำเสียงพ่อจ๋าดูพี่น้อง ฟังน้ำเสียง ฮักอีหล่า เอ็นดูอีหล่า เอ็นดูปราณีอบอุ่นแค่ไหน มอบแต่ความดีๆให้ ขนาดพ่อแท้ๆ คุณย่าคิดว่าถ้าลูกแอ่วกินหยังกลางคืนก็สิฮ้ายกันอยู่เด้ ผู้ชายบางคน แต่นี่พ่อจ๋าพาลงมากินบ่อยมากนะคะ ที่พาลูกสาวลุกขึ้นมากิน น้องสิมาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่กินกลางดึก น้องเป็นคนติดกลางคืนแหละ เพราะว่าน้องใช้ชีวิตกลางคืน แล้วก็น้องก็เป็นเด็กน้อยอยู่ พ่อก็สิถามว่ากินอาหารบ้านเพื่อนบ่อิ่มติลูก อีหล่าตอบว่าจั่งใดรู้บ่ เขาขี้ออกแล้วมันก็หิวอีกค่ะพ่อจ๋า น้องสามารถสื่อสารกับพ่อจ๋าตรงๆ เนี่ย สองคนเนี่ยเขาเป็นคนที่เปิดเผย เขาเป็นคนตรงๆ อยู่ด้วยกันด้วยความจริงใจ เวลาลูกอยากได้หยังลูกก็สามารถบอกพ่อได้ เวลาน้องสามารถคุยกับพ่อได้ทุกเรื่อง เห็นเวลาเพิ่นอยู่นำกันไหม ถึงไม่ได้ยินเสียงเขาก็จะคุยกันนุ้งนิ่งนุ้งนิ่ง คุยกันนู่นกระซิบข้างหูโน่นนี่นั่น มีความน่ารัก อบอุ่น หลายคนชอบมาก พร้อมทั้งคุณย่านำ คุณย่ามักธีมอย่างเงี้ย มักซีนจั่งซี้ มักซีนที่อีหล่ากับพ่อจ๋าอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่น ตอนที่เพิ่นบ่ได้อยู่นำกัน เฮาก็ปล่อยผ่าน อย่าไปจ้องเพิ่น อย่าไปจ้องจับผิด <laughs> เห็นแค่นี้คุณย่าว่าน่ารักจังเลย เห็นแค่นี้ก็อุ่นใจได้แบบนี้ แค่นี้ ระยะนี้ ส่ำนี้ มันก็พอเหมาะพอควรสำหรับชีวิตของมนุษย์ไหม มีความอบอุ่นปานนี้ เป็นพ่อลูกที่ให้แต่ความสุขให้เฮา มีภาพให้ดูด้วยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วย น่าจะเป็นพ่อจ๋าแหละที่เป็นเจ้าของภาพ เป็นเจ้าของคลิป ขออนุญาตเอาออกมาแชร์ให้รู้ว่าความรักของพ่อจ๋าต่ออีหล่าน้อย ความรักของพี่ลีโอ ความเอื้ออาทร ความห่วงใย ความแบ่งปันให้น้อง ความแบ่งปันให้อีหล่ามีหลายขนาดใด คลิปนี้คุณย่าฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ ลาไปด้วยคลิปน่ารักน่ารักเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเด็กหิว <laughs> มีเด็กหิวพี่น้อง มาจากวันเกิดเพื่อนเบคเพื่อน
แล้วก็หิว
บรรยากาศเย็นๆในอุดรธานีครับพี่น้อง เพิ่นได้โจ๊กกับตีนไก่เปื่อยๆที่ซอยกระเทยนะครับ มันแซ่บบ่ล่ะลูก คือ
แซ่บค่ะ แต่ว่าปรุงพริกเพิ่ม
พ่อถามแหน่ว่าเป็นหยังเมื่อหันกินวันเกิดหมู่บ่อิ่ม
ขี้ออกแล้วมันก็หิวอีก
เพิ่นว่าขี้ออกแล้วมันก็หิว ใส่ตีนไก่นำมันจั่งแซ่บ ตีนไก่ใส่นำ ซิมดูตีนไก่มันเปื่อยบ่ เป่าก่อนลูก ของใคร พี่โอเหรอ นี่ของพี่ลีโอ
เฮ็ดให้สิกิน
ว้า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิน้ำหนักบ่ขึ้นเนาะ
อร่อยค่ะ
อร่อย เออ เนี่ย ขโมยไข่ เอาอยู่ไหม ขโมยไข่ อยู่นะ สั่งมาใหม่ สั่งมาเผื่อไปโลดสามฟอง
โอ้
ขโมยไข่อ้ายแล้ว คิดว่าจะหมดไหมนี่ลูก
น่าจะไม่ค่ะ
น่าจะ
ไม่รู้
เออ แซ่บไหม โจ๊กใส่ไข่ อาหารเด็กน้อย ป้าจะมาได้หลายแถวเอ้ย
เฮ็ดให้สิกินบ่จังได๋ บ่ได้ห่อครึ่งหนึ่งสิ
น่ากินมากเลย ร้านอยู่ซอยกระเทยครับ เปิดตลอด 24 ตลอด 24 ชั่วโมง โอ้ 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 มาครับ
เอาไข่ลวกอีกสามฟอง
ไข่ลวก ของผม
ใส่แก้วหรือว่า
แบบนี้ครับ ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยเลย
ครับ
ตองไปเลยครับ สามลูก
พี่น้องครับ ปลาได้บักหลายหนึ่ง
โจขอกระดูก
โอเค ขอกินนะ ขอกระดูกอีกแล้ว เอากระดูกดิบัด แกมได้บ่ล่ะ มันมีเนื้อบ่ล่ะลูก มันมีแต่กระดูก
ได้ค่ะ
เออ โอเค ครับ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ อาหารรอบดึกนะครับ บาย แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันครับ